เร็วๆสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาเด็กๆมาปั่นจักรยานกัน ลานาบาเลยข้าวหอมมาแล้วสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
น้องอยู่ไหน
อยู่นู่นไปทางวิบาก
ต้นน้ำผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นคนแรก สู้ๆ
เนี่ย เนี่ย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 ตรงเนี้ย
ลมแรงมากเลย
อะไรเบาเดี๋ยวอะไรเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ต้นน้ำมายัง
มอมอเตอร์ไซค์มาแล้วแม่
จอดเลย จอดเลย ไปแล้ว เร็วๆนักกีฬาสู้ๆ เด็กแว้นมาแล้วข้าวหอมถึงก่อนต้นน้ำมายัง วิวเด็กแว้นซิ่ง สงกรานต์นี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ปั่นจักรยานซิ่งอยู่ที่บ้าน แว้นแว้น ต้นน้ำว่าไงครับ
จะถอยทับกลับก่อนเครื่องยนต์มีปัญหา
เครื่องยนต์มีปัญหาเข้าอู่เลยไปหาป๊าป๊าเลย ไปเลย
ชนะติดสองรอบ เหนื่อย
ถึงขั้นทรุดลงไปกองกับพื้น
ไกลจัง
อู่ต้นน้ำเหรอนู่น ต้นน้ำต้องไป หาช่างซ่อมส่วนตัวก็คือป๊าป๊านั่นเอง
ต้องอย่างแรกเลยต้องปั่นออกไปจากตรงนี้ แล้วก็ไปถลายเนินแล้วก็ถลายขึ้นแล้วก็ไป
คุณพ่อหุ่นหมีครับ
และวันนี้ต้นน้ำเข้าอู่ไปแล้วรอบหนึ่งไปเติมน้ำมัน
เอ
น้ำมันย้อย
เดี๋ยวให้ต้นน้ำซ่อมรถเสร็จก่อนอย่ามาแว้นมา วันนี้ข้าวหอมทำอะไรมั่ง
มาปั่นจักรยาน
แล้วได้เล่นสงกรานต์ยัง ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย <laughs> สงกรานต์นี้โควิดมาอีกแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สองที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์ เด็กก็จ้องแต่จะให้ถึงสงกรานต์เพื่อที่จะเล่นน้ำใช่ไหม แต่ว่า
ถ้าถ้าเล่นอยู่ที่บ้านต้นไม้ตาย
เพราะว่า
สาดน้ำทั้งวัน
ก็ไม่เป็นไรนี่ไงเราก็มาปั่นจักรยานนอกบ้าน เห็นไหม
เสาไฟฟ้าเต็ม
ไม่มีผู้คนไม่มีผู้คนสักคนปลอดโควิด
แต่ แล้วก็บ้าน
เพราะว่า เราอยู่กันสองคน
เฮ้ย
ผมฟูมาก
หลุดเข้าอู่
อีกนานไหมเนี่ยท่านตีเนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นน้ำกัน ต้นน้ำมารถมาแล้ว น้องก่อน น้องซ่อมรถเสร็จแล้วแต่น้องเอารถขึ้นไม่ได้ วันนี้หยุดอยู่บ้านทั้งวันเลย ไปเปิดร้านแพ็คของส่งพัสดุแป๊บหนึ่ง แล้วก็พาเด็กๆกลับมา แล้วก็กินข้าวเย็นกับสุกี้ แล้วก็พาหมูป่าปั่นจักรยานเล่น เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนก็เลยทำน้องขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้วเด็กแว้นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองมาแล้ว
ปั่นเบาๆ
จักรยานเป็นอะไรคะ จักรยานเป็นอะไร
มันก็ไม่ได้เป็นไร น้องใครก็ตั้งเครื่องเตือนภัยมาไม่ได้
เครื่องเตือนภัยยังไง โอ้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 
เครื่องเตือนภัยบอกว่าถ้าปั่นเร็วเกินรถจะหยุดโดยไม่ทันนัดหมาย
จริงเหรอ
ถ้ารถปั่นเร็วเกิน คนคะ ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดี
ค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เล่นจนมืดแล้วกลับบ้านได้ พรุ่งนี้มาเล่นปล่อยพลังใหม่ ข้าวหอมสนุกไหม เด็กแว้นตัวเล็ก
อืม หยับเหนื่อย